ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Channel ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับช่วงนี้เจอปัญหาหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยน้ำท่วมนะครับหลายจังหวัดนะครับรวมไปถึงปทุมธานีนะครับรังสิตแล้วก็ พี่น้องทางภาคตะวันออกด้วยนะครับระยองนะครับก็ขอส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ส่งกำลังใจให้นะครับผมวันนี้มีราคาทุเรียนมาฝากนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไม่ได้เจอกันหลายวันเลยคิดถึงเหมือนเดิมนะครับกว่าจะ ไปหาคลิปเนี่ยช่วงนี้ก็น้ำท่วมนะครับหลายพื้นที่ก็ งดการเดินทางนะครับก็พยายามจะหาคลิปมาลงนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมได้รับฟังกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผลไม้นะครับแล้วก็การค้าขายรวมไปถึงการท่องเที่ยวด้วยนะครับมีรายการท่องเที่ยวก็ฝากทุกท่านติดตามรับชมด้วยนะครับราคาช่วงนี้ทุเรียน ตกไซส์อยู่ที่120ครับโบเคห้องเย็นนะครับอยู่ที่65นะครับผมที่ภาคใต้ชุมพรนะครับผม ส่วนช่วงนี้ราคาก็ยังสูงอยู่นะครับแม้จะมีข่าวทุเรียนที่ ส่งออกไปจีนนะครับได้รับผลกระทบนะครับตีกลับมา38ตันก็ตามนะครับแต่ราคาก็ยังคงสูงอยู่ AB อยู่ที่260นะครับ ส่วนเกรด C อยู่ที่150ครับ 2-6 กิโลกรัม โบสวยก็อยู่ที่105บาทนะครับ ABC 250นะครับ C 20% นะครับผม ส่วนเกรด D เนี่ยอยู่ที่120นะครับตรงนี้ก็มีราคามาฝากกันแค่นี้นะครับวันนี้หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่แต่พยายามอยู่นะครับเนื่องจาก ตอนนี้กำลังหาพื้นที่อยู่ ก็หลายพื้นที่ก็มีน้ำท่วมนะครับเพื่อนๆก็ออกไปช่วยทำเรื่องของน้ำท่วมกันอยู่นะครับก็ขอส่งกำลังใจให้กับทุกท่านก็แล้วกันนะครับขอให้ผ่านไปด้วยดีนะครับ การเดินทางก็ขอให้ทุกท่านระมัดระวังด้วยนะครับช่วงนี้ เห็นแถวแถวรังสิตนะครับแถวแถวปทุมธานีเองนะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันเป็นห้างสรรพสินค้าเองนะครับก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ก็ดูแลกันไปนะครับดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลทรัพย์สินของท่านด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะครับจอดก็ ให้ดูแลนะครับหลายหลายหลายข่าวก็ได้ดูนะครับตอนนี้มีการนำรถขึ้นไปจอดบนมอเตอร์เวย์กันแล้วนะครับบนทางด่วนอะไรพวกนี้นะครับก็ขอให้ระมัดระวังนะครับเดินทางกันขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปถ่ายอะไรลงมานะครับจะเดินทางไปทำ กิจกรรมทำคลิปนะครับแล้วก็ดูเรื่องของราคาผลไม้ให้เหมือนเดิมนะครับฝากทุกท่านด้วยวันนี้ผมเองขอตัวลาไปก่อนนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับผมสวัสดีนะครับ